อ่าสวัสดีจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ ป้าเบนจะมา ทำคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการยืดผม แต่ป้าเบนจะทำเป็นแบบคลิปสั้นๆแต่ละขั้นตอนแต่จะทำเป็นหลายๆคลิป อ่าคลิปนี้ป้าเบนจะทำ ขั้นตอนเริ่มต้นเลยขั้นตอนแรกของการยืดผมเสีย ถ้าเราทำ ทำคลิปรวดเดียวจบก็จะเอ่อ มันจะใช้เวลานาน แต่เราจะสอนแบบละเอียดเราเลยจะทำเป็นคลิปสั้นๆ ยืดผมเสียผมที่ทำสีมาโชคโชนแต่เราอยากยืด วิธีการ อันดับแรกเลย นอนที่เตียงสระ สองตัวที่จะใช้ แชมพูเปิดเกล็ดผม และ หมักเชื่อมแกน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสอนแบบละเอียดเลยนะ แชมพูเปิดเกล็ดผม ป้าเบนจะสระสองรอบ เพราะอะไรทำไมถึงสระสองรอบ รอบแรกเราจะล้าง เราจะล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผม เราจะล้างสิ่งสกปรกออกจากเส้นผม รอบแรกอะ สังเกตอะ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีฟอง เพราะว่า อ่า ทั้งความมัน และฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกที่อยู่ บนเส้นผม ครั้งแรกเราเลย ยี่ทั่วแล้วเนี่ย ล้างได้เลยเพราะไม่มีฟอง ไอ้ นั่นไปก็จะ กระเด็นเต็ม หน้าลูกค้าอ่ะนี่ล้าง ที่ป้าเบนไม่ได้ใช้ผมจริงอ่ะคือช่วงเนี้ยปิดร้าน แบบปิดร้านเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคือทำอะไรไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวใช้หัวหุ่นเอาอ่ะคราวนี้สระครั้งที่สอง สระครั้งที่สอง ครั้งเนี้ย เราดูถ้าผมถ้าผมเสีย ผมเสียมาก เราก็ ทิ้งไว้ได้สักสิบนาที ให้ เส้นผม เปิดเกล็ดอ่า เราก็หมักทิ้งไว้ได้สิบนาที แชมพูเปิดเกล็ดผมเนี่ยไม่เหมือนแชมพูทั่วไปนะคือพอมันไปเจอเส้นผมมันจะนิ่มเลย อันนี้เส้นใหม่นะ อันนี้อันนี้ก็ผมก็นิ่มอยู่แล้วแหละเพราะป้าเบนเอ่อ วันนั้นป้าเบนทำไอ้เคราตินสดไป แต่ถ้าเป็นผมผมจริงที่เสีย ทิ้งไว้เลยสักสิบนาทีแล้วก็ล้างออก อ้าว แล้วคราวนี้ เราก็จะมาใช้ตัวที่สอง ก็คือเชื่อมแกน อ่าทำไมถึงเชื่อมแกนเชื่อมแกนเพื่ออะไร เชื่อมแกนนี่ก็คือปรับสภาพเส้นผม ปรับสภาพเส้นผมที่ มีเคมีมาหนักๆเงี้ย แล้วก็ ล้างเคมีที่ตกค้างออก มีกำมังกำมังรองหน่อยนะ ถ้าผมไม่เสียถ้าผมไม่เสียมากอ่ะเราก็ใส่ตัวหนึ่งตัวสองผสมไปเลยก็ได้ อันนี้เดี๋ยว ป้าเบน จะทำแบบว่าผมเสียมากเดี๋ยวป้าเบน ป้าเบนจะ ใส่ตัวที่หนึ่ง ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็ใส่ตัวที่สองป้าเบนจะใช้แบบนี้บางครั้งก็สิบห้านาทีนะแล้วแต่ดูเอาเหอะว่าตามความเหมาะสม ถ้าผมยาวผมหนามากก็สักห้าฝาก็ได้นะ สามฝาสี่ฝาห้าฝาอ่าป้าเบนเอานี่ก่อนป้าเบนเอา สี่ฝาแล้วกัน สี่ฝา อันนี้ป้าเบนไม่ได้ไม่ได้ผสมน้ำเพิ่มนะเพราะผม ที่เส้นผมมีน้ำติดอยู่ อ่าเดี๋ยวป้าเบนหมักทิ้งไว้ หมักเชื่อมแกนทิ้งไว้ อ่าถ้าในความจริงอ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าวันนี้เราหมักทิ้งไว้สิบห้านาทีละอ่าสิบห้านาทีผ่านไปแล้ว อ่า เรา ใส่เชื่อมแกนตัวที่สอง แล้วก็ใส่ในปริมาณเท่าๆกันอ่า แล้วเราก็ทิ้งไว้อีกสิบห้าอ่ะถ้า เบอร์หนึ่งทิ้งไว้สิบห้า เบอร์สองทิ้งไว้สิบห้าก็เป็น สามสิบนาที ถ้าใครอยากจะเอารวมกันเลยก็ได้นะ อ่าอยู่อยู่อยู่ที่สภาพเส้นผมก็แล้วกันลองลองดูที่สภาพเส้นผมก็แล้วกัน เราหมักทิ้งไว้ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงไม่เน้นโคน เพราะว่าโคนผมอะ มันยังผ่านเคมีไม่ไม่เยอะ ปลายผมเนี่ยพอเราทำสีทับๆกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆปลายผมนี่เคมีเนี่ยจะไปกองอยู่ไม่ว่าฉันจะทำสีสักกี่ครั้ง ปลายต้องโดนเคมีโคนเนี่ยผมขึ้นเกิดขึ้นมาใหม่ ยังเจอเคมีมาน้อยอ่า อ่าคราวนี้สมมติว่าเรา หมักหมักทิ้งไว้ อ่าครบตามเวลาแต่ว่าไม่จำกัดนะบางทีก็ล้างไว้ได้เราก็ลองมาเช็คผมดู เช็คผมดูเราดูว่าไอ้ก่อนที่เราจะทำมันแห้งมากเลย แต่พอเรามาลองลูดลองลูดดูจากความนุ่มเฮ้ยมันลื่นแล้วมันนุ่มแล้ว เออมันโอเคแล้ว ความแข็งแรงของเธอ อ่ามันเรียงตัวแล้ว แต่ถ้ายังไม่ใช้ไม่ได้ครึ่งชั่วโมงใช้ไม่ได้ทิ้งต่อไปอีกได้เพราะมันคือตัวบำรุงไม่ต้องกลัวผมเสียยิ่งหมักนานยิ่งทำให้เส้นผม พร้อมที่จะไปรับเคมีอ่า อ่าสมมติว่า ผมใช้ได้แล้ว แข็งแรงใช้ได้ลื่นนุ่มอ่า ถึงพร้อมที่จะไปรับเคมีเราก็ล้างได้เลย อ่า ล้างอ่ะ อ่า บางคนบอกว่าต้องสะอาดมากไหม ก็ไม่ถึงขนาด เอ่อสระผมแบบขั้นตอนสุดท้ายหรอก เพราะว่ามันคือตัวบำรุง มันมีติดผมเส้นผมไปบ้างอะไม่เป็นไรอ่า อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งของการ ยืดผมเสีย สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือแชมพูเปิดเกล็ดผม และ เชื่อมแกนผม อันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูขั้นตอนที่สองนะ ป้าเบนจะพยายามทำให้ละเอียดที่สุด บรรยายให้ละเอียดที่สุดเพื่อจะได้ไปทำกัน บางคนก็สามารถทำให้ญาติพี่น้องได้ ทำเองได้